รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเดทค่ะ พี่ตัวเนี้ยจะเป็นเดทผ้าฝ้ายผสมลินิน พี่ดูลายเขานะสวยมากๆค่ะ ตัวนี้นะเนื้อผ้าของเขาค่ะ พี่ผ้าไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในผ้าเนื้อไม่คันเนื้อไม่สากนะคะ พี่ตัวนี้ผ้าแบบมีความหนาอยู่หน่อยๆอยู่แล้วนะ ตัวนี้เนื้อไม่บางนะคะ พี่ งานนะคะ พี่เป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็กระดุมตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะเป็นงานผ่าหน้ากระดุมแกะได้ทุกเม็ดแขนนะคะ พี่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลย ตัวนี้งานเป็นของสาวอวบค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้นะคะ พี่ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยลายสวยมากๆ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 46 นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้ความยาวชุด 45 นิ้ว ตัวนี้เป็น free size ค่ะ พี่มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ ใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ พี่หน้าผ้า 46 นิ้ว ความยาวชุด 45 นิ้ว ทรงสุภาพปิดเข่าด้วยตัวเนี้ยหนูขอให้โปรพี่ค่ะ จากปกติ 25 นะ ตัวเนี้ยหนูให้โปรลูกค้าที่ติดตามช่องเอาไปแค่ 239 ตัวเนี้ยความจริงเราขาย 259 นะพี่บอกก่อนนะ เราขาย 259 แต่ว่าวันนี้ขอให้โปรลูกค้า 239 เท่านั้นค่ะ พี่งานสวยมากๆเลย พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะลายเขาเป็นแบบนี้สวยมากๆ อันนี้พี่คุ้มมากๆเลย อกหน้าผ้า 46 นิ้ว ความยาวชุด 45 นิ้วฝ้ายผสมลินินเนื้อผ้าดีมากๆเลย หนูให้โปรพี่ 239 เท่านั้น สีส้มนะคะ พี่ตัวนี้นะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่เรียกว่าสีน้ำเงินนะคะ หนูขอเรียกตามลายตรงดอกเล็กๆมันนี้นะขออันนี้นะ ถ้าลูกค้าจะรับขอเรียกสีน้ำเงินและลายเป็นแบบนี้นะคะ 239 เท่านั้น และสีสุดท้ายค่ะ พี่ตัวนี้ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่เรียกว่าสีบานเย็นนะ ดอกเขาจะเป็นสีบานเย็นแบบนี้นะคะ พี่หนูให้โปรพี่แค่ 239 เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ รุ่นนี้เป็นชุดเดทพี่ผ้าดีมากๆ บอกเลยลูกค้าคือคุ้มมากๆ ตัวนี้ขอจัดโปรให้ลูกค้านะคะ ติดตามช่องได้เลย 239 เท่านั้นคุ้มมากๆ หน้าผ้า 46 นิ้ว ความยาวชุด 45 นิ้วค่ะพี่ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีบาน ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ บานเย็นพี่จะได้ตัวนี้นะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะ พี่เรียกตามดอกมันนะหนูขอเรียกตามดอกเรียกสีน้ำเงินนะคะ และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ให้โปรพี่แค่ 239 เท่านั้นคุ้มมากๆกับงานตัวนี้นะ เอาไปแค่ 9รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเดทค่ะ พี่ตัวเนี้ยจะเป็นเดทผ้าฝ้ายผสมลินิน พี่ดูลายเขานะสวยมากๆค่ะ ตัวนี้นะเนื้อผ้าของเขาค่ะ พี่ผ้าไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในผ้าเนื้อไม่คันเนื้อไม่สากนะคะ พี่ตัวนี้ผ้าแบบมีความหนาอยู่หน่อยๆอยู่แล้วนะตัวนี้เนื้อไม่บางนะคะ พี่ งานนะคะ พี่เป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็กระดุมตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะเป็นงานผ่าหน้ากระดุมแกะได้ทุกเม็ดแขนนะคะ พี่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลย ตัวนี้งานเป็นของสาวอวบค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้นะคะ พี่ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยลายสวยมากๆ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 46 นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้ความยาวชุด 45 นิ้ว ตัวนี้เป็น free size ค่ะ พี่มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ พี่หน้าผ้า 46 นิ้ว ความยาวชุด 45 นิ้ว ทรงสุภาพปิดเข่าด้วยตัวเนี้ยหนูขอให้โปรพี่ค่ะ จากปกติ 25 นะ ตัวเนี้ยหนูให้โปรลูกค้าที่ติดตามช่องเอาไปแค่ 239 ตัวเนี้ยความจริงเราขาย 259 นะพี่บอกก่อนนะ เราขาย 259 แต่ว่าวันนี้ขอให้โปรลูกค้า 239 เท่านั้นค่ะ พี่งานสวยมากๆเลย พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะลายเขาเป็นแบบนี้สวยมากๆ อันนี้พี่คุ้มมากๆเลย อกหน้าผ้า 46 นิ้ว ความยาวชุด 45 นิ้วฝ้ายผสมลินินเนื้อผ้าดีมากๆเลยหนูให้โปรพี่ 239 เท่านั้น สีส้มนะคะ พี่ตัวนี้นะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่เรียกว่าสีน้ำเงินนะคะ หนูขอเรียกตามลายตรงดอกเล็กๆมันนี้นะขออันนี้นะ ถ้าลูกค้าจะรับขอเรียกสีน้ำเงินและลายเป็นแบบนี้นะคะ 239 เท่านั้น และสีสุดท้ายค่ะ พี่ตัวนี้ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่เรียกว่าสีบานเย็นนะ ดอกเขาจะเป็นสีบานเย็นแบบนี้นะคะ พี่หนูให้โปรพี่แค่ 239 เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ รุ่นนี้เป็นชุดเดทพี่ผ้าดีมากๆ บอกเลยลูกค้าคือคุ้มมากๆ ตัวนี้ขอจัดโปรให้ลูกค้านะคะ ติดตามช่องได้เลย 239 เท่านั้นคุ้มมากๆ หน้าผ้า 46 นิ้ว ความยาวชุด 45 นิ้วค่ะพี่ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีบาน ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ บานเย็นพี่จะได้ตัวนี้นะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะ พี่เรียกตามดอกมันนะหนูขอเรียกตามดอกเรียกสีน้ำเงินนะคะ และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ให้โปรพี่แค่ 239 เท่านั้นคุ้มมากๆกับงานตัวนี้นะ เอาไปแค่ 239